พี่ทำไมประเด็นของรายการเขาถึงไม่เอาเรื่องแตงโมมาออกเพราะอะไร
โอเคมันก็น่าคิดนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางศาลท่านก็ได้แจ้งแล้วเนี่ยนะว่าไม่ได้เป็นการละเมิดศาลใช่ไหมเหมือนที่ทนายตุ๋ยที่เขาบอกมานะ อันนี้ถ้าย้อนไปดูตั้งแต่แรกเลยนะเอาตัวละครที่มาออกก่อนนะ ตัวละครที่มาออกเนี่ย ก็ปรากฏว่าจากการที่เราดูข้อมูลกันอะ ไอคนที่มาออกเรื่อง จี พี เอส อะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จี พี เอส ถ้าเกิดว่าจะเอามาต้องไม่ใช่ไอ้บ้านี่มาออก ถ้าเขาจะเรียกสอบเนี่ยหรือว่ารายการควรจะเอามาออกเนี่ยมันจะต้องเป็นของบริษัทการบินประเทศไทยคำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วอู๊ดนี่เขาเป็นเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของบริษัทการมินเหรอข้อมูลที่พอจะทราบกันมาแล้วไม่สามารถยืนยันได้เนี่ย ก็คือว่าอู๊ดเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กับพวกบรรดาอู่เรือการขายเรือยอชต์หรูอยู่นะน่าจะมีธุรกิจขายน้ำยาล้างเรือด้วยมันจะเห็นเลยนะรูปจากแหล่งข่าวที่ออกมาเนี่ยอู๊ดเนี่ยร่วมปาร์ตี้ในการขายเรือยอชต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็รู้จักกับคนบนเรือเนี่ยห้าคนด้วยซึ่งมันก็ตลกอะ นี่มาออกรายการละหนึ่งคนนะคนที่สองที่มาออกก็คือไอ้นิติเวช จำได้ไหมว่าที่มีเรื่องบอกว่าตอนแรกอะศพจะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยโทรมาสั่งให้ไปที่นิติเวชใช่ไหมก็นิติเวชก็ไม่ได้ออกมาออก อันที่สามก็จริงๆเนี่ยคนที่ ระบุว่าแตงโมมีการโดนทำร้ายร่างกายนะครับดูศพแล้วไม่ปกติเนี่ยนะครับน่าจะเป็นประมาณว่าเป็นพี่ไทยใช่ไหมชุดพี่ไทยเนี่ย ก็แทนที่จะจี้เอาพี่ไทยมาออกเยอะๆหรือว่าเค้นหรือว่าอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่เห็นไหมรู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันแปลกๆไหม ต่อมาก็ไอ้นี่อีกอ่ะอย่างอาจารย์เจอ่ะที่เราทำคลิปออกเห็นไหมมันก็มี ข้อพิรุธมากมายนะไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดที่เห็นคนมีรอยสักคล้ายๆกันที่ท่าน้ำก็ไม่ไม่ยืนยันว่าใช่หรือเปล่าหรือว่าที่เขาอ้างว่าเขาสามารถติดต่อกับวิญญาณแตงโมได้แล้วให้เอาดอกไม้ไปวางแล้วก็ ศพแตงโมก็ลอยขึ้นมามันก็ตั้งข้อสงสัยนะว่าเป็นหนึ่งในขบวนการของการจัดฉากหรือเปล่าซึ่งตอนที่อาจารย์เจเนี่ยเขามาพูดตรงนี้รายการเอาเรื่องนี้ไปออกตอนนี้สังคมก็คงตั้งข้อสงสัยเข้าไปเยอะแล้วล่ะอาจารย์เจเนี่ยก็เป็นหนึ่งในข้อมูลที่เอามาออก อ่ะสี่ตัวละครละต่อมาอะไรครับไอ้ทนายของคดีแตงโมที่เอาหลักฐานออกอ่ะเปลี่ยนพยานอ่ะก็คือทนายเดย์ทนายจุกกู้ใช่ไหม แล้วก็บังแจ็คใช่ไหมที่เก็บมือถืออ่ะ คนที่ดิสเครดิตบังแจ็คให้แม่งดูแบบเลอะเทอะไม่รู้เรื่องอะนะทนายตั้ม ถูกป่ะทนายเดย์กับทนายตั้มก็มาออกรายการนี้บ่อย ใช่ไหมก็ยังไม่พอทนายคนบนเรือห้าคนคือใครอีกอะ ทนายตุ๋ยป่ะใช่ไหมที่บอกว่าเดี๋ยวจะละเมิดศาล ก็เป็นทนายของรายการนี้อีก นอกจากนี้ยังไม่พอนะไอ้วันที่ที่มีข่าวแตงโมตกน้ำอ่ะพอเขาเช็คจากหลักฐานทางโทรศัพท์แล้วเนี่ยนะไอ้คนบนเรือห้าคนรวมทั้งปวินวิทย์เนี่ยก็มีการโทรไปหาผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนอย่างปอเนี่ยก็โทรไปหารัฐมนตรีพีระพันธุ์ซึ่งพีระพันธุ์เขาก็ ยอมรับมาเรียบร้อยแล้วว่ามีการคุยกันจริง
ผมเชื่อว่าวันนั้นเขาคงไม่ได้โทรหาผมคนเดียวหรอก
แต่เรื่องอะไรก็ไม่ทราบ บางคนเนี่ยโทรหาลูกพี่ของพวกทรงพลังอ่ะ ใช่ไหมผู้ช่วยของลูกพี่ของทรงพลังอ่ะถ้าให้พี่พูดก็คือว่าหนึ่งเขาเป็นเครือข่ายที่เขารู้จักกันหมด สองก็คือว่าไม่อยากทำเพื่อน แล้วก็ที่ร้ายที่สุดเลยเนี่ยก็คืออะไรอ่ะ ไอ้ที่อ้างว่าไปให้การในศาลน่ะ เช็คไปเช็คมาอาจจะไม่ใช่เป็นการให้การในศาลอาจจะเป็นแค่เป็นการให้การที่สอนอนะ คนที่ไปให้การในศาลเนี่ยจะต้องเป็นคนที่อยู่ณวันนั้นหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น เวลาว่างเขาเยอะแยะไปท่องไปเที่ยวมา ดี เอส ไอ ก็ไม่เห็นจะเสียหายอะไร แล้วจริงๆการไป ดี เอส ไอ อย่างที่พี่อาจบอกอะจริงๆไม่ต้องไปก็ได้เพราะว่าหลักฐานที่เป็นคลิปในรายการเขาเนี่ยก็สามารถส่งไปได้มันก็ในส่วนเขามันก็มีแค่นี้มันไม่ได้มีอะไรยากเย็นในการที่ได้ที่จะต้องนำเสนอข่าวต่อเลยคนที่ทำสื่อแค่อัดข้อมูลอย่างพวกเราแค่นั้นเอง ก็ต้องบอกว่าพี่ณวัฒน์เขาก็ เขาก็ช่วยอ่ะเขาก็ไม่อยากที่จะพาดพิงถึงอ่ะนะแต่ก็มันก็น่าเสียดายเพราะว่าสื่อหลักๆของเมืองไทยที่คนดูเยอะอ่ะเนาะ คนก็คาดหวังกับเขาไว้เยอะเขาทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้นเขาไม่ทำอะไร ก็นานาจิตตัง อย่างน้อยพวกเรา ตัวเล็กๆพวกเราทำเป็นส่วนหนึ่งก็โอเคละก็ปล่อยเข้าไป